ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ทาง CBNThailand เพื่อทุกคนจะไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆ ไปด้วยกันครับ
เคยรู้สึกว่า เออ เรามัน มันไม่ประสบความสำเร็จอะไรเลยอะ เรารู้สึกว่าเราล้มเหลว
ถึงบอกว่าการเปรียบเทียบตัวมันเองไม่ได้ผิดหรือถูก
อืม
แต่การเปรียบเทียบต้องดูว่านำไปซึ่งอะไร แม้เขาสัมผัสว่าเพื่อนรักเขามาก แต่ถ้าเขาไม่อยากจะ เขาอยากจะเป็นอย่างเงี้ย เขาอยากจะห่วยอยู่อย่างเงี้ย
อืม
ทำไงอะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการสถานีนานานะคะ รายการที่เราจะคุยในเรื่องต่างๆนานาโดยเฉพาะเรื่องของครอบครัว อยู่กับดิฉันแอ้สรุดาแสงอลามค่ะ
และผมเบสณัฐพงษ์ผู้ภักดีวงศ์นะครับ
สวัสดีค่ะพี่เบส
สวัสดีครับเอ
วันนี้นะคะ ดีใจที่ได้กลับมาพบกับพี่เบสอีกครั้ง
ยินดีมากเลยครับ
อ่า เราจะพูดกันประเด็นวันนี้ที่เราจะพูดคุยกันนะคะ เป็นเรื่องราวต่อเนื่องจาก อี พี ก่อน ในเรื่องของความผิดหวัง
อ๋อ อ้อ จำได้
ที่เราบอกว่าเดี๋ยวจะมี อ่า หัวข้อคุยกันต่อ
อืม
มันน่าสนใจมากนะคะ วันนี้เราจะพูดคุยในหัวข้อเรื่องมนุษย์ห่วยๆในบ้าน
<chuckles>
เป็นไงพี่ชื่อ
ชื่อนี่ฟังแล้วแบบระทดระทวยมาก <laughs> ยังไม่เริ่มก็หดหู่แล้ว
<laughs> ยังไม่ ยังไม่ได้คุยเลยหดหู่แล้ว แต่ แต่มันเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นใน
เออ
ในกระทู้ในเน็ตอะพี่
เออ
อ่า ซึ่ง ซึ่งเขาเองก็รู้สึกแบบนั้น แต่ทีเนี้ยมันจะต้องหนักหนาแค่ไหนพี่ มัน มันต้องผ่านความผิดหวังหรือเจออะไรมามากแค่ไหนเขาถึงรู้สึกว่า
อืม
โอ้ยฉันมันห่วย
นี่ขนาดไม่ได้พูดด้วยปากตัวเองนะ
ขนาด
แค่ฟังมาว่ามีคนพูดเรายังรู้สึกแย่เลยอะ
ใช่พี่
ฉะนั้นนั่นหมายความว่าการที่คนคนหนึ่งเนี่ยจะอะไรก็ไม่รู้ผ่านอะไรมาสักบวกลบคูณหารนะ แล้วพูดประโยคว่าฉันห่วยอะ
อืม
โห มันน่าคิดนะว่าเขาเจออะไรมาบ้างทั้งข้างในเขา
ใช่ค่ะ
ประสบการณ์รอบตัวเขา หรืออะไรก็แล้วแต่ที่สะสมมา จนกระทั่งมา landing เป็นคำนี้
อืม
อ่า ซึ่งจริงๆก็ต้องบอกว่าการที่ การที่คนคนหนึ่งเนี่ยต้องใช้คำว่าด้อยค่าแล้วกัน
อืมใช่ค่ะพี่
ต้องใช้คำนี้เนาะตัวเอง จริงๆมากกว่าคำว่าห่วยมีอีกหลายคำแหละ เราอาจจะเคยว่าตัวเองแบบเสียหายหาย
อา
หรือเวลาเราไม่ค่อยมีสติ เวลาเราน้อยใจ เวลาเรารู้สึกแย่ไร้ค่าไม่มีตัวตน อกหักมา โดนด่ามา
อืม
โดนเจ้านายว่าโดนไล่ออกจากงาน
อืม
หรืออะไรก็แล้วแต่สารพัดสารเพมันก็พร้อมแหละครับ พี่ว่าทุกคนเคยมีโมเมนต์นี้ แต่อาจจะพูดกับตัวเองรุนแรงแค่ไหนอาจจะแล้วแต่ไม่เท่ากัน
อืม อืม
แต่ทั้งหมดก็ไม่ได้แปลว่าดีทั้งหมดแหละ
เนาะ เพราะมันก็บั่นทอน เพราะ
อ่า
คือพูดปุ๊บคนที่ได้ยินคนแรกคือเรา
ถูกต้อง
แล้วก็เราคิดอีกผ่านกระบวนการความคิด
ถูกต้อง
ซึ่งอันเนี้ยหนู หนูว่าเคยเป็นเอง เคยรู้สึกว่า เออ เรามัน มันไม่ประสบความสำเร็จอะไรเลยอะ เรารู้สึกว่าเราล้มเหลว
อืม
อ่า เอาตัวเองอะ เริ่มจากเอาตัวเล็ก ตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนที่เขาประสบความสำเร็จ
โอ้ อันนี้คือ คือคลาสสิกเลยของการเริ่มต้นของเรื่องนี้
ค่ะ พอไปเปรียบเทียบปุ๊บก็รู้สึกว่า เอ้ย ฉันต้องทำให้ได้สิ เราก็มีหนึ่งสมองสองมือสองขาเหมือนเขาอะ
อืม
ทำไมเราถึงทำแบบเขาไม่ได้อะ
โอเค
ก็หนูคิดแบบนี้จริงๆ เอ้ย เรามีอะไรที่ต่างไปจากเขาเหรอ
โอ้อันนี้ดี
แล้วก็กดดันตัวเอง
อ่ะ เอิ่ม กดดันกับผลักดันมีนัยยะต่างกันนิดหน่อย
อายังไงคะพี่?
บางๆ คืออย่างนี้ครับ การเปรียบเทียบเป็นเรื่องธรรมชาติของมนุษย์ เพราะว่าเราไม่ได้เกิดมาคนเดียวในโลกเนาะ
อืม ค่ะ
มันเพราะมีแบบอย่างตัวอย่างทั้งอดีตทั้งรอบๆตัว อ่า reference มันเยอะอะ
อืม
แล้วมนุษย์ก็จะมีนิสัยอย่างหนึ่งคล้ายๆกันคือ เรามักจะชอบเปรียบเทียบกับคนที่ทำไมครับ
ดีกว่าเรา
เออ เราไม่ค่อยเห็นเราเอาตัวเองไปเปรียบเทียบคนที่แย่กว่าเท่าไหร่หรอก
อืม
เนาะ เพราะเรารู้สึกว่าเราได้มาแล้วไง
ค่ะ
เราอยู่ status หรือตรงนี้มันโอเค ฉะนั้นใครๆก็อยากมีชีวิตที่ดีขึ้น เราก็จะมักจะเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนที่เขามีมากกว่า
อืม
มีสิ่งที่เราอยากได้มากกว่า มีสิ่งที่เราไม่ได้สักที
อืม ค่ะ
หรือเยอะกว่าอะไรก็ไม่รู้แล้วแต่สารพัดสารเพแต่สุดท้ายก็เพื่อให้ตัวเองดูด้อยกว่า ทีนี้มันมีสองแบบคือ
อืม
ถ้าเปรียบเทียบแล้วทำให้เราผลักดัน เช่น เฮ้ยไม่ได้แล้ว ต้องพัฒนาตัวเองมากขึ้น ต้องลุกขึ้นมาเรียนรู้แล้ว ไม่ได้แล้วเด็กรุ่นใหม่มาแล้ว เอ ไอ ต้องเข้าแล้ว คือตอนนี้ต้องแบบไปอ่านู่นนี่นั่นแต่ปรับตัวเออก็ว่ากัน
อืม ต้องเป็นเอไอนะ
ถ้าอย่างเงี้ยโอเค แต่มันเป็นอย่างนั้นได้เพราะว่าข้างในอ่ะมันยังเห็นของดีในตัวเองว่าเรามีศักยภาพที่จะไปต่อได้ไง
อืม ค่ะ
เราเลยฮึดสู้แล้วผลักดัน
อืม
แต่ถ้ามันเป็นอีกกลไกหนึ่งคือกดดันแล้วไม่ได้นำไปสู่การผลักดัน คือกดเสร็จปุ๊บ ขยี้ซ้ำ
เหยียบตัวเองจมลงไปอีก
ใช่ อ๋อ ก็เรามันได้แค่นี้แหละ
อ
ก็เรามันก็เป็นอย่างเงี้ยก็เราเกิดมาในบ้านแบบเนี้ย
ืม
ก็เรามันมีแค่นี้นี่ แล้วมันมีดีแค่เนี้ย ก็เออชีวิตเรามันก็เนี่ยห่วยแตกอย่างเงี้ย
อ
เอาละ มันืก็จะเป็นด่านแรกๆที่ค่อยๆทำลายล้างตัวเอง
ม อืม
แต่จริงๆอ่ะรูปแบบนี้หลายคนอาจจะไม่เคยคิดว่ามันเป็นรูปแบบที่ต้องบอกงี้ คนเราอ่ะเวลาจะสู้อะไรอ่ะมันใช้พลังเยอะกว่า
มากๆใช่ค่ะ
ถูกไหมมันเหมือนต้องฮึดอ่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วแบบเอาว่าลองอีกทีนึงเอาสู้อย่างเงี้ยแต่มันง่ายกว่าเยอะที่จะลอมยอมแบบล้มแล้วก็นอนเพล
ไม่ทำอะไรดีกว่ายอมแพ้
แล้วก็รอคนมาซ้ำเติมเข้าใจปะเล่นบทเป็นเหยื่อเป็นแบบเออนางเอกพระเอกผู้น่าสงสารอะไรเงี้ยคือมันง่ายกว่าเยอะคนส่วนใหญ่อะที่อยู่ในโหมดนี้เพราะเขาไม่มีพลัง
<chuckles> เข้าใจค่ะ เป็นเหยื่อเออ อืม
ที่จะฮึดขึ้นมาสู้แล้วมันเหมือนกับหมดก๊อกแล้วอะแล้วก็แบบอ่ะเอาไงก็เอาว่ามาเลย
ตามยถากรรม
ก็เป็นอย่างนี้แหละเอออย่างเงี้ยเออมันก็ห่วยแตกชีวิตมันก็อย่างเงี้ยนะอะไรเงี้ยสักพักอะพออยู่ในทรงเนี้ยนอกจากเราไม่สู้ด้วยตัวเองขึ้นมาแล้วเนี่ยมันจะยิ่งได้ยินเสียงอะไรก็ไม่รู้เต็มหัวไปหมดเลย
อืม อ๋อ ใช่ค่ะพี่
เออเคยมีประสบการณ์นั้นเนาะพี่ก็มี
ใช่ใช่ค่ะ
คือมันก็จะไปลากอดีตการอะไรก็ไม่รู้อะประวัติศาสตร์มากมายหรือเสียงที่เราลืมไปแล้วหรืออะไรก็ไม่รู้อะมันก็จะดาหน้าเข้ามาตอกย้ำขยี้
อืม อืม
ซ้ำเติม
ว่าเป็นอย่างงั้นจริง
จมดิน
ๆ
เออและจริงๆตรงนี้ก็คือกับดักหนึ่งของชีวิตเหมือนกันถึงบอกว่าการเปรียบเทียบตัวมันเองไม่ได้ผิดหรือถูกแต่การเปรียบเทียบต้องดูว่านำไปซึ่งอะไร
อืม อืม
ถ้าเปรียบเทียบแล้วเราอยากมีชีวิตที่ดีขึ้นเออเราก็ทำได้นี่ลองทำอย่างอื่นสิทำอะไรที่มันสร้างสรรค์ขึ้นก็ปรับพัฒนาตัวเอง
ค่ะ อา
เออก็รู้นะว่าตรงนี้ผิดผิดก็คือผิดนั่นคือแฟกต์
อืม
ฟังดีนะตรงนี้สำคัญ ถ้าเรา take ประสบการณ์รอบตัวเป็นความจริง เราจะไม่หลงกับดัก
อืม
หลายคนไม่ได้เอาประสบการณ์อะที่เจออะมา treat มันหรือว่ามาดีลกับมันเป็นความจริง เช่น วันนี้โดนแฟนหักอกมาหรือแบบโดนเจ้านายด่ามา เราก็จะแบบอ๋อถ้าเกิดคนอยู่บนความจริงเนาะก็จะคิดว่า เออมันมีอะไรผิดตรงนั้นนะหนึ่งสองสามสี่ก็มันผิดจริงอ่ะก็มันต้องแก้ไขมันต้องปรับปรุงมันต้องพัฒนา ก็นี่คือ fact นี่คือข้อเท็จจริง เอาตรงนี้มาแล้วเหยียบพัฒนาต่อ
อืม
ก็มาแก้ตามที่เขาบอกสิ ก็โอเค ก็แฟร์เขาก็ไม่ได้พูดอะไรผิดนี่
ค่ะ
ถูกป่ะ ถ้าผิดเราคงเถียงแบบ <laughs> ไปแล้ว
ใช่ <chuckles>
แต่ถ้ามันมันก็ตามนั้นเราก็คือส่งงานผิดพลาดจริงๆอ่ะมันไม่ได้ออกมาตามที่ตกลงหรืออะไรก็แล้วแต่อ่ะจบ แต่บางทีอ่ะสิ่งที่น่ากลัวคือเราไม่ได้ take ประสบการณ์เป็นข้อเท็จจริงเท่านั้น
อืม
แต่เรา take มันมาเป็นความเชื่อและความคิด หรือมโนนั่นแหละ
เข้าข้างตัวเองไหมพี่?
เข้าข้างตัวเองนั่นแหละ แต่มันเข้าข้างได้หลายแบบ
อืม
มันทีนี้การเข้าข้างตัวเองมันจะมีทั้งแบบที่ over และ under ก็คือเกินและขาด ถ้าเกินก็แบบอู้ฉันไม่ได้เป็นอย่างนี้หรอกเขาไม่รู้จักฉันดีโอ้ยที่นี่ไม่น่าจะเหมาะกับฉันแล้วไปทำงานที่อื่นดีกว่า
อา อา ก็เปลี่ยนที่ทำงานอีก
<laughs> อันนี้ก็คือง่ายกว่าไงอ่านี่คือ
อืม
take แบบว่าไม่อยู่บน fact นะ ไม่ได้คิดจะแก้อะไรด้วย
อืม ค่ะ
ก็คิดว่าเออก็ฟังฟังไปแล้วก็เออไม่ฉันดีฉันแบบฉันมีของฉันแบบมั่นใจมั่นหน้าเนาะ
อยู่ไหนก็ได้ใคร
นู่นนี่โน่นนั่นอ่ะไปเลยอ่าลาออก
ๆ ก็ต้องรับฉัน เออ ค่ะ
ก็อีกแบบหนึ่งคือ under คือน้อยกว่าความเป็นจริง ก็คือเหมือนกับมโน แต่มโนว่าแบบโหแล้วมันแย่จังเลยอ่ะ
อ
เห็นไหมเนี่ยมันทำให้ทุกคนแบบ
ืม
ทั้งทีมต้องมา suffer เพื่อฉันโหดูสิเนี่ยมันเกิดความเสียหายหายนะป่นปี้ไปหมดแล้วชีวิตเรามันทำไมทำเป็นไอ้ย่อมอะไรก็อันเนี้ยดราม่า
อันนี้ บทเหยื่อ
ก็จะเข้าเออบทเหยื่อก็จะเข้าวงจรดราม่าเรียกว่า
บทเหยื่อ <chuckles>
dramatic mode พอมันเป็นอย่างนี้ปุ๊บมันก็เอาละงั้นก็ออกก็ได้
อืม
ออกเหมือนกันนะ แต่ออกไปด้วยสภาพคนละแบบ แต่จะบอกว่าแม้จะมั่นหน้าหรือออกไปด้วยความยับเยินอ่ะ
อืม ก็ไม่ดี
ก็ก็ไม่ดีทั้งคู่ ก็ไม่ได้ healthy ทั้งคู่ เพราะคุณไม่ได้อยู่กับเหตุการณ์จริงตรงหน้า
อืม
เราถึงบอกว่าเวลาเหตุการณ์เกิดขึ้นอ่ะเราเรียกว่ามันเป็นแค่อีเวนต์หนึ่งที่เกิดขึ้นในชีวิต เวลาอีเวนต์จบอ่ะความเป็นจริงมันจบตรงหน้า ถามว่ามันก็ควรจะจบถูกไหม
ค่ะ
แล้วมันจบไปแล้ว
อืม
แต่อะไรครับที่ไม่จบ
ก็ mindset เรา เนี่ยค่ะ
<laughs>
ความคิดของเราไม่จบ
ไอ้ dramatic เนี่ยแหละไอ้เนี่ยแหละวงจรดราม่า
อา ยังวนเวียนอยู่
ไม่เคยจบ
อืม
ถ้าเราไม่อยู่บนความจริงและแยกแยะได้นะ เราจะติดอยู่ในวงจรพวกนี้ไปเรื่อยๆ
อ
บางเรื่องจืบไปแล้วนะ
ม
สัปดาห์ที่แล้ว เดือนที่แล้ว สามปีที่แล้ว ห้าปีที่แล้ว ยี่สิบปีที่แล้ว คำนั้นก็ยังแจ่มชัดมากอยู่ใน
วนอยู่ในหัว
ตัวเรา เออ พวกนี้คือสิ่งที่เราไม่ได้อยู่บนความเป็นจริง เพราะในความเป็นจริงแล้วอะตอนนี้โมเมนต์เนี้ยวินาทีเนี้ยเราเคลื่อนตัวออกมาจากตรงนั้นแล้ว เรากำลังอยู่กับปัจจุบันแล้ว
อืม
เรากำลังจะต้องทำตรงนี้เพื่อไปต่อแล้ว แต่ถ้าเรายังติดกับดัก
อืม เราไปต่อไม่ได้
มันไปไม่ได้ แล้วมันก็ยิ่งทำลาย เขาเรียกอะไร มันสูบพลังอะ ไม่ได้ฟีดพลังด้วยนะ มันสูบพลังจนเราแบบง่อยเปี้ยเสียขา แล้วก็แบบนอนเปล
ไม่มีแรงจะทำอะไร
ไม่มีแรง ใช่
อืม พี่เบสกำลังจะบอกว่าเราต้องรู้เท่าทันตัวเอง
โอ้ อันเนี้ยเป็นทักษะที่ท้าทายและยากที่สุดและสอนกันไม่ได้
ยาก <chuckles>
มันก็คือเรื่อง self awareness ก็คือรู้เท่าทันตัวเอง แต่แค่จริงๆพี่ว่าถ้าฟังเรื่องนี้แล้วเรามาแยกแยะให้ออกอะ เราก็จะรู้ว่า อ๋อ โอเค เรารับสิ่งที่เป็นความจริง เป็น แฟกต์ เป็นข้อเท็จจริงมา แล้วเราก็กลับมาถามว่าสิ่งเหล่านี้มันจะช่วยให้เราผลักดันอะไรได้บ้าง
อืม
ถ้าผลักไหวก็ผลัก ถ้าผลักไม่ไหวก็ pause ก็คือหยุดก่อนได้ แต่อย่าให้มันมาขยี้ตัวเอง
อืม พักเพื่อไปต่อ
พักเพื่อไปต่อ
เมื่อกี้เราคุยกันถึงเรื่อง
อืม
mindset ตัวเองนะพี่เนาะ ที่บอกว่าหนูมีความคิดแบบนั้น แต่ว่ามันจะมีคนอีกบางประเภทบางกลุ่ม ที่เขาไม่ได้คิดเองหรอกว่าเขาอ่ะมันห่วยมันแย่หรืออะไรก็ตาม
อาๆ
แต่
ๆ
เขาถูกใส่ความคิดนี้มาจากคนรอบข้าง อาจจะเป็นคนในครอบครัว
อืม
เพื่อน
โอ้
เจ้านายว่าเธอมันห่วยมันแย่ ไม่ประสบความสำเร็จ ทำอะไรก็ไม่ได้เรื่อง แล้วมันฝังอยู่ในความคิดของเขา แล้วเขาก็รู้สึกว่าสิ่งที่คนรอบข้างพูดมันเป็น มันเป็นตัวของเขาอะ
นั่นแหละคือสิ่งที่กำลังบอกถึงเรื่องเมื่อกี้เลยว่า ถ้าวันนี้เราไม่รู้จักตัวเองจริงๆ แล้วสิ่งนี้เรียกว่าขอบเขตของชีวิต คืออย่างนี้เวลาเรารู้จักตัวเองมากขึ้นนะครับ ถ้ามันเสริมสร้างชีวิตเรา เราจะรู้ว่าพื้นที่ชีวิตเราอยู่ตรงไหน
อืม
มันเหมือนเราสร้างบ้านแล้วมันต้องมีกำแพงเนาะ กำแพงบ้านอ่ะ
ค่ะ
มีใครสร้างบ้านแล้วแบบเอาที่นอนมาตั้งแล้วก็แบบทุกคนก็มองได้หมด
ไม่ได้พี่
คือ
<chuckles> โล่งโจ้งมาก <chuckles>
เออ คืออันนั้นเรียกว่ามีขอบเขต การมีขอบเขตคือเรารู้ว่าอาณาบริเวณหรืออาณาเขตบ้านเราอยู่ตรงไหน แล้วพอมันมีตรงนี้ขึ้นมา นั่นคือครั้งแรกที่เราจะบอกได้ว่าเราควรจะให้ใครเข้ามาในบ้านและให้ใครยืนอยู่หน้าบ้าน
อืม
ฉะนั้นคำพูดพวกนี้มันเป็นสิ่งที่คลาสสิกมาก คนทุกยุคทุกสมัยเจอ แล้วมันนานาจิตตังเนาะ
อืมค่ะพี่
เราทำหนึ่งอย่างมันมีทั้งคนชมเราและคนด่าเราอะ
ใช่
ในเรื่องเดียวกันนะ
ใช่
คือมันเป็นสัจธรรมหนึ่งอยู่แล้วอะ มันเป็นเรื่องปกติ แต่ถามว่าสุดท้ายอะเราก็ต้องเป็นคนดูแลบ้านเราอะ
อืม
ว่าอ้าว งั้นแขกคนไหนจะเชิญเข้ามาในบ้าน เราไม่ต้องไปไล่เขาด้วยนะ
อืม
เพราะถ้ามันอยู่นอกพื้นที่เราอ่ะ เขาก็มีสิทธิ์ยืนนะเขาจะตะโกนว่าเราหน้ารั้วก็ไม่เป็นไร
อืม ก็เรื่องของเขา
ก็มันอยู่ในพื้นที่เขา แต่ถ้าเข้ามาในบ้านเมื่อไหร่เรามีสิทธิ์เชิญเขาออก
อืม
คือถ้าเรามีขอบเขตชีวิตอย่างนี้ก่อนอ่ะ เราจะรู้ว่าคุณค่าของเราคืออะไร
ค่ะ
เรายิ่งพอเราเป็นคริสเตียนมันยิ่งง่ายเพราะว่าเรารู้ว่าพื้นที่นี้เป็นพื้นที่ของพระเจ้า
อืม
คือพระเจ้าครอบเราไว้ด้วยพระสัญญา
ค่ะ
เออ ฉะนั้นเนี่ยมันเหมือนกับ อ้าว ก็พระเจ้าบอกเรามีคุณค่า แต่เพื่อนเราบอกว่าเราห่วยอ่ะ
อืม
หรือพ่อเราบอกว่าเราห่วยอ่ะ เชื่อใครอ่ะ เอาไงอะ มันก็จะเริ่มเถียงกับตัวเองแล้วแบบ
อา สับสนแล้ว
เอ๊ะ พระเจ้าบอกเราไม่ห่วย แต่คนอื่นบอกว่าเราห่วย
อืม
เอ๊ะ เราห่วยไหมนะ
อา กลับมาสงสัยอีก
มันก็จะกลับมาสู่คำถามพวกนี้แหละ วนแล้ววนเล่า แต่สุดท้ายถ้าเรารู้จักพระเจ้าจริงอะ แล้วเรารู้ว่า เอ้ย คนสร้างเราบอกอะ เออ เราอยากเชื่อใครมันก็อยู่ที่เราอีก
อืม อืม
สุดท้ายถึงบอกว่ามันก็จะกลับมาว่าเราเห็นคุณ มันรักษาพื้นที่คุณค่าของตัวเองได้ไหม แข็งแรงแค่ไหน แล้วพร้อมที่จะดูแลพื้นที่นี้หรือเปล่า
อืม
เพราะเรามีสิทธินะ
ใช่
นี่คือสิทธิ์ของเรา
ของเรา
เรามีสิทธิ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ดูแลพื้นที่นี้
อืม
อย่าให้ใครที่ไม่ได้รู้จักเรา แล้วอยู่ดีๆ
อืม
แค่เข้ามาเจอชีวิตเราแค่ไม่กี่ปีหรือกี่วัน
มาจัดเราอืม
หรือก็อะไรก็แล้วแต่ เขาสามารถมาบอกบางคำแล้วฝังอยู่ใน
สเออ
จิตใต้สำนึกเราว่าเรามันห่วยอย่างเงี้ย นี่น่าสนใจว่าเราปล่อยให้ความคิดเนี้ยหลุดเข้ามา
มากเกินไปเออ
ได้ยังไง ถ้าหาตรงนั้นเจอเราก็แก้เกมได้
อืม
แต่บางทีมันไม่ง่ายเพราะว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยที่พี่เคยเจอคือเขาไม่มีแม้แต่กำแพงบ้านอ่ะ
อืม
ฉะนั้นใครจะโยนขยะหรือโยนอะไรเข้ามา
เขาก็รับหมดเลย
จะโยนของดีเข้ามาก็ได้ จะโยนขยะเข้ามาก็ได้ ก็โกย
อืม
เอากวาดมาก่อน แล้วพอกวาดมาปุ๊บ
อืม
สิ่งที่ตามมาทันทีคือมันไม่ได้กองอยู่หน้าบ้านเนาะ มันกองอยู่ในบ้านแล้ว อยู่บนเตียงแล้วเนี่ย
อืม
มันก็ได้กลิ่นสิ มันก็รู้สึกไง
อา ใช่ค่ะ
พอมันรู้สึกมันเริ่มแงะออกไปยากแล้วนะ เพราะเราดันไปปล่อยให้มันเข้ามาประชิดตัวแล้ว
อืม อืม
ถึงบอกว่าสุดท้ายมันก็คือต้องกลับมาที่เส้นเนี้ยครับ ว่าเรามีภูมิต้านทานของการดูแลอาณาบริเวณอาณาเขตของชีวิตเราแค่ไหน ในภาษาอังกฤษเรียกว่า assertive เนาะ assertive คือการยืนหยัดมีตัวมีตนนะเพราะพระเจ้าให้เรามีชีวิตบนโลกนี้
อืม
เรามีตัวตนนะ พระเจ้าให้สิทธิ์ พระเจ้าให้อิสระในการเลือกและตัดสินใจ ให้ free will กับเรา ก็เลือกสิว่าจะเลือกอะไร เพราะแต่ละการเลือกมันพาไปสู่จุดจบ
อื ม
จุดหมายปลายทางคนละฝั่งกันอยู่แล้ว
อืม
อันนี้คือง่าย นี้ลอจิก พื้นฐานเลย
อืม
อืม
พี่เบสแล้วถ้าสมมุติว่าเราเราเจอเนี่ยที่เราคุยกันมาทั้งหมดแต่ว่าเราได้เจอคนในครอบครัวของเราหรือลูกเราหรือเพื่อนเราเขาอาจจะยังไม่ได้รู้จักพระเจ้าอย่างเงี้ยพี่แล้วเราจะช่วยเขายังไงที่จะให้เขาออกมาจากจุดที่แบบจุดที่แย่ๆตรงเนี้ย
อ่า โอ้ หมายถึงถ้าเขารู้สึกเขาห่วยอย่างเงี้ยเหรอ?
เขาห่วยแล้วเขาก็ไม่อยากทำอะไรนอนเป็นผักแบบฉันหมดสิ้นความหวังอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆคำแนะนำที่ดีที่สุดนะครับ ก็คือ เอางี้ต้องบอกก่อนว่ากฎเหล็กก็คือเราไปเปลี่ยนเขาไม่ได้นะ
ค่ะ
เพราะว่าเขาต้องเลือกเปลี่ยนตัวเองก่อน แต่เราเป็นสภาพแวดล้อมที่ดีให้เขาได้ ต้องพูดอย่างนี้นะ
อืม
ฉะนั้นเวลาเข้าไปอะครับ ก็จะใช้หลักการเดิมคือเอาความจริงไปบอกเขา
อืม
สำหรับเราเนี่ยที่เป็นคริสเตียนความจริงคือพระเจ้ารักคุณ
เข้าใจ
คุณมีคุณค่า
ค่ะ
แล้วก็ยกตัวอย่างให้เขาหรืออะไรก็แล้วแต่ก็หนุนใจท้าทายหนุนใจเขาอะเท่าที่เขาไหวนะ อย่าไปยัดเยียดนะ เวลาคนเราอยู่ในสภาวะเปราะบางอะครับ
อืม
หรือไม่ไหวอะเขายืนยังไม่ไหวเลยอะแล้วเราชอบเอาความหวังดีที่มีมวลน้ำหนักหนักมากอะไปวางทับเขาอีกทีหนึ่งอะ
ไปยัดอืม
แล้วเราก็บอกนี่เอาความหวังดีมาให้แล้วนะเรากลับบ้าน
อา
แล้วเขาก็นอนจมกองเลือดบนความหวังดีของเราอะ
ก็ อืม
อันนี้ก็ไม่ได้มีประโยชน์และช่วย ฉะนั้นเนี่ยจริงๆดีสุด ถ้าเกิดเป็นสิ่งที่พี่แนะนำนะ แล้วพี่ทำเสมอก็คือว่า แสดงออกถึงความรักกับเขาอย่างเหมาะสม ไปนั่งฟังเขาก่อนก็ได้
ค่ะ
ฟังเนี่ยไม่เคยทำร้ายใคร
อืม
เดี๋ยวถ้าเขาอยากเล่าเขาเล่าเอง
อืม
ถ้าเขาไม่อยากเล่าก็ไม่ต้องรู้สึกแย่ด้วยนะ
อืม
ก็ไม่เป็นไรก็อธิษฐานเผื่อก็ได้
ค่ะ
แล้วก็จบ
อืม
ดีกว่านั้นก็คือถามเขาถ้าเขาเริ่มคุยเริ่มพูด อันนี้อยากให้เราช่วยอะไรบ้างไหม เริ่มจากอันนี้ก่อนก็ได้ เดี๋ยวเขาจะค่อยๆบอก เขาจะโยนหินให้เราเอง
อืม
เราก็ค่อยๆตาม
อืม
แล้วมันจะพอดี
อืม
จังหวะมันจะพอดีกัน พี่เห็นคนเนี่ย
อืม
ยิ่งแย่เพราะความหวังดีมาเยอะมากแล้วนะ
เพราะเขาไม่รู้สึกว่ามาช่วยอะ
<laughs> ใช่
เพราะมันเหมือนมายัดเยียดให้เขาใช่ไหม?
แต่อีกฝั่งหนึ่งก็บอกหวังดีมากเลยมาจากบ้านแล้วเนี่ยเต็มกระบุงเลย คือแบบ แต่คือไม่ได้ถามเขาว่าเขาต้องการแค่ไหน
อืม
หรือเขาต้องการความหวังดีแบบไหน
ค่ะ
ด้วยวิธีอะไร บางคนเนี่ยแค่เราพี่เรียนรู้ว่าบางคนแค่ไปนั่งอยู่ข้างๆเขาแล้วเขาได้ระบาย ความอัดอั้นใจ ความเสียใจ ความขุ่นหมองข้องใจ ความรู้สึกผิดหวัง เขาก็ดีขึ้นแล้วอะพี่ว่าถ้าเราทำแบบนี้ได้เนี่ยทุกความสัมพันธ์มันก็จะเฮลตี้ขึ้นเป็นจริงมากขึ้นช่วยเขาได้อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยมากขึ้น
อืม อืม
แต่ไม่ใช้ไม่ใช้ความต้องการของเราเองเป็นตัวตั้งเราอยากไปช่วยเขาอันนี้อันตรายเลยน่ากลัวมากจริงตรงนี้พูดได้อีก
ของตัวเอง อืม
อี พี นึงเลย <laughs> เออไอ้ใช้ความต้องการของตัวเองไปช่วยคนอื่นเนี่ย
อา
โอ้เยินและเจ๊งมานับต่อนับแล้วโดยคุณไม่เคารพและถามและรู้จักเขาเลยแต่คุณทะเลอร์ทะล่าบุกเข้าบ้านเขาแล้วก็แบบ
อืม ทำตามฉันบอกสิอา
จะไปทำนู่นทำนี่ทำนี่ให้เขาอย่างเงี้ย อันนี้ขออย่าให้เกิดขึ้น
เป็นวิธีการช่วยที่ผิด
ก็ไม่อยากจะเรียกว่าผิดมันก็เป็นเอ่อเป็นการเอ่อที่ไม่เสริมสร้าง
ไม่ไม่ถูกไม่ถูกต้องเท่าไรอะเนาะ ไม่เสริมสร้างอา
แล้วไม่ได้ช่วยจริงๆอืม
อืม
ครับ
พี่เบส อีกคำถามหนึ่งคือว่าถ้าสมมุติว่าเราลองทำอย่างที่บอกแล้วอ่า
ครับ อืม
อธิษฐานหนุนใจเป็น เป็นเพื่อน เป็นผู้ฟังที่ดีอยู่เคียงข้าง แต่ว่า ยัง ยังไม่หลุด หลุดไม่ได้ หรือแม้กระทั่งเด็ก ๆ เองค่ะ เด็ก
เขาหรือเรา
เขา เขา
อา
อ่า เหมือนสมมุติว่าเด็ก ๆ แล้วกัน อ่า เป็นเด็ก ๆ ลูก ๆ หลาน ๆ เรา อย่างเงี้ย ช่วยเขาแล้ว อธิษฐานเผื่อทุกอย่าง แต่ว่าเขาก็ยังอยู่กับความรู้สึกแบบนั้นจนเขาโตเลยนะพี่เบส อันนี้มองไกลถึงอนาคต
อืม คำถามคือ
อืม คำถามคือ เรา เอ่อ ถ้าเขายังมีความรู้สึกเหล่าเนี้ย ตั้งแต่เด็กจนถึงโต เอาช่วยยังไงก็ยังช่วยไม่ได้ อย่างเงี้ยค่ะ ผลกระทบเหล่านี้เรา เรา เราสามารถ จะทำยังไงให้แบบ คือเราไม่อยากให้มันมีผลกระทบในอนาคตอะพี่
อ่าเราไม่อยากให้มีไง
อา ความต้องการของเรา
<laughs>
<chuckles>
ใช่ เพราะกำลังจะบอกว่าจริงๆมันมาจากความเป็นห่วง
อืม
ของแอ้ แต่สุดท้ายมันก็เหมือนเหมือนกรณีเมื่อกี้เลย แต่ถ้าเจ้าตัวไม่เล่นด้วย แม้เขาฟังความจริงอีกไม่รู้เท่าไหร่
ก็ไม่มีผล
ถามว่าทำอะไรได้ไหม
ก็ทำอะไรไม่ได้
แต่คนที่เราจะทำได้คือใครครับ
ก็ตัวเราไงคะ
ถูกต้อง ฉะนั้นดูแลคนของเราให้ดี ถ้าสมมติเขามีผลกระทบกับครอบครัวเราหรือคนรักของเรา เราก็ดูในในสิ่งที่เราสามารถควบคุมดูแลได้
อืม
แน่นอนที่สุดคนแรกคือตัวเรา อันที่สองอาจจะคนที่อยู่ในการดูแลของเราเช่นลูกเราหรืออะไรก็แล้วแต่บ้านเราครอบครัวเรา แต่เราไม่มีสิทธิ์นะครับที่จะไปเปลี่ยนคนนั้น ถ้าเขายืนกรานว่าเขายังอยากเป็นเช่นนี้
อืม อืม
ทำอะไรไม่ได้
ฝากไว้ที่พระเจ้า
ถูกต้องดีสุดก็คือต้องฝากไว้กับพระเจ้า เพราะว่าเราเชื่อว่าพระวิญญาณในตัวเขาทำงานอยู่แล้ว แต่เขาเล่นด้วยแค่ไหน
อืม
บังคับไม่ได้
อืม
มันก็เหมือนทำไมข่าวประเสริฐไปถึงทุกคน แต่ถามว่าเราบังคับใครให้เชื่อได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้อยู่แล้ว มันเป็นเรื่องส่วนตัว
อืม
เรื่องนี้ก็เหมือนกัน แม้เขาสัมผัสว่าเพื่อนรักเขามาก แต่ถ้าเขาไม่อยากจะ เขาอยากจะเป็นอย่างเงี้ย เขาอยากจะห่วยอยู่อย่างเงี้ย
อืม
ทำไงอ่ะ
เราก็ทำอะไรไม่ได้พี่
เออ แต่ต้องระวังอย่าให้เขาอะสิ่งที่เขาเป็นหรือเลือกตัดสินใจจะเป็น มีผลกระทบกับชีวิตเรามากเกินไป
บางที
เกินความพอดี
บางทีเราไปอิน
ถูกต้อง แล้วปัญหา
อิน มากๆ
อันนี้ก็ได้อีก อี พี นึงนะ
<chuckles>
อินเรื่องชาวบ้าน แต่ว่ามัน
แล้ว
แต่ว่าเราห่วงไง
ใช
แต่มันห่วงไม่ได้อยู่บนความเป็นจริง
่
เพราะว่าเราไม่ใช่เขา
อืม
ห่วงแบบนี้ไม่สร้างสรรค์
อืม
คือเป็นห่วงแล้วอธิษฐานเผื่อแล้วจบ โอเคเราก็ดูว่าช่วยอะไรได้บ้างในขอบเขต ต้องรู้กำแพงบ้านก่อน โอเคทำอะไรได้บ้างจบ เรียบร้อยจบ แต่ถ้าลากเข้ามาที่บ้านเรา ลากเขาอยู่ในวังเวียนวงเวียนก่อนนอนนอนไม่หลับคิดไปสามตลบนอนตีสี่หรืออะไรก็ไม่รู้เนี่ย
โอ๊ย
เริ่มไปคุยบนโต๊ะอาหารกับลูกแล้ว เริ่มอ่ะอันเนี้ยไปละ
หนู
อันนี้ให้ดูสัญญาณ
หนูเคยเป็นแบบนี้เลย แล้วก็เอาไปทะเลาะกับสามี <chuckles> สมัยแบบตอนที่เรา
<laughs> เออ นั่นแหละ เออ
เอ่อ รู้จักพระเจ้าใหม่ๆอะ เราก็รู้สึกว่า
เออ
เฮ้ย เราห่วงเขา เราอยากจะช่วยเขา แต่ว่าตัวเราก็ช่วยเขาไม่ได้มากเท่าไรสุดท้ายแล้วมันเป็นปัญหาบ้านเรา
เกิน เกินพอดี
เกินพอดีไม่เสริมสร้างใช่ไหมพี่?
ซึ่งถามว่าเขาก็ยังนอนเป็นผักอยู่เลยนะ เขายังไม่รู้เลยด้วยซ้ำ ก็อาจจะไม่เป็น ก็จะแฮปปี้ที่นอนอย่างนั้นก็ได้
อืม อืม
อ่ะถูกไหม แต่ตอนนี้ปัญหาอยู่ในบ้านเราแล้ว
ใช่ค่ะ เราไปรับขยะเขามาแล้ว
อย่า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 
เคยเป็น เคยเป็น <chuckles>
อย่าอย่า อันนี้เป็นเรื่องคลาสสิกมากที่เรามักจะทำกันทุกๆวัน มันเหมือนกับพอเราเห็นขอบเขตไม่ชัดอ่ะ เราก็มักจะเป็นแบบนี้ ซึ่งต้องเข้าใจว่ามันไม่ได้ผิดนะ เพราะมันมาจากความรัก ความปรารถนาดี และความหวังดีจริงๆ แต่ขอบเขตมันไม่เห็นไง จนกระทั่งเราลากเข้าประตูบ้านนั่นแหละ
อืม
ฉะนั้นน่ะเวลาเจออะไรพวกนี้มา ถามว่าเรายังคงแคร์และเป็นห่วง พระเจ้าก็สอนเรารักผู้คนเนาะ แต่เราต้องเอา เอาสิ่งเหล่านี้ Parking อะครับ จอดไว้หน้าบ้าน ก่อน <laughs> แล้วก็ใช้ชีวิตของเรา
ไม่เอาเข้าบ้านด้วย
อ่า แล้วถ้าเราไหวเรามีแรง อ่ะ
ค่อยออกไปใหม่
ช่วยอะไรใครได้บ้างก็ว่ากัน
อืม
แล้วความคิดแบบนี้ไม่ได้เรียกว่าเห็นแก่ตัวนะครับ เพราะว่าสุดท้ายอ่ะ เราก็ต้องดูแลชีวิตนี้เนาะ เหมือนที่พระเจ้าบอกอ่ะ ให้ดี แล้วเราถึงจะมีแรงมากกว่าด้วยซ้ำ
อืม
ไปดูแลคนอื่นที่เราเป็นห่วง
อ
ไม่งั้นมันจะไปด้วยกันทั้งแผง
ืม
<laughs>
จะเหมือนที่พี่เบสเคยบอกว่า พระคัมภีร์บอกว่าจงรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตัวเอง แต่ว่าเราต้องรักตัวเองก่อน
Yes
ไม่งั้นเราจะไปรัก
รักรักให้เป็นด้วยนะ
เออ
รักแบบที่พระเจ้ารักด้วยนะ ไม่ใช่รักแบบที่ตัวเองอยากจะรักตัวเองแบบนี้ อ๋อ ฉันรักตัวเองที่จะเห็นคน ฉันไปช่วยเหลือทุกคนตลอดเวลา
อา ๆ
ไม่ใช่นะครับ อันนั้นคิดเอง
อา
ต้องดูว่าพระเจ้ารักเรายังไง แล้วเราจะรักตัวเองได้แบบนั้น
อืม
แล้วค่อยเอาแบบเนี้ยไปรักเพื่อนบ้าน
เลียนแบบพระเจ้านั่นแหละใน
มันถึงจะ โฟลว์กันเป็นอย่างนี้
อา
อ่า ไม่ใช่คิดเองเออเอง ฉันอยากรักตัวเองแบบนี้ เอาที่สบายใจ เอาที่พอใจ ที่โอเค แล้วก็อุตริคิดเองว่าแบบนี้แหละ
คิดเองอีก
รักแบบตัวเองไง ก็ไปรักคนอื่น
อืม
ก็พังเหมือนกัน ต้องมาจากพระเจ้า
ไม่เสริมสร้างอืม
เออ
โอ้ โอเค วันนี้ก็
<chuckles>
จริงๆสนุกนะพี่ อยากจะคุยต่อ <chuckles>
เออ โอ้ ได้ประเด็นอีกเยอะเลยเนี่ยแตกมาหลายประเด็นเลย
เนาะ แต่ว่าในเรื่องของ อ่า เด็กๆความห่วย ความอะไรของเขาเนี่ยค่ะ ที่เขารู้สึกว่าเขาห่วยหรือไม่ได้เรื่องเนี่ยจริงๆแล้วต้องขอบคุณพระเจ้า
อืม
ซี บี เอ็น ของเราเนี่ยมีโครงการโรงเรียนเพื่อชีวิตหรือว่า School of Life พี่
อืม
ที่เราจะร่วมมือกับคริสตจักรท้องถิ่น แล้วก็นำเด็กๆนะคะ มาอยู่ใน อ่า พื้นที่ปลอดภัย ให้เขาได้เรียนรู้ทักษะชีวิตจริยธรรม รวมถึงว่าเมื่อเขารู้สึกว่ามันเฟล มันล้มเหลวเนี่ยเขายังมีคนที่อยู่เคียงข้างเขา
อืม อืม
เนาะ มีพระเจ้า มีคุณครูที่คอยดูแลเขา ให้ความรักเขา แล้วก็ยังไม่พอนะคะพี่เบส เรายังมี อ่า ในเรื่องของการส่งเสริมอาชีพให้กับผู้ปกครองด้วย
โอ้ ดีจัง
ใช่ ตอนนี้นะคะ มีโครงการโรงเรียนเพื่อชีวิตหรือว่า School of Life เนี่ยค่ะ ทั้งหมดทั่วประเทศเลย และเชื่อว่าเราจะมีมากขึ้นนะคะ เพราะว่าเป็นโครงการที่ดีสำหรับเด็กๆอืม
นั่นสิ อยากให้มีพื้นที่แบบนี้เยอะๆนะครับ เพราะว่านี่แหละคือพื้นที่ของการใช้ชีวิตจริงๆ
ใช่ค่ะ
แล้วชีวิตอย่างที่บอกอ่ะ มัน มันไม่ได้ง่าย
อืม
แต่จริงๆมันก็ไม่ได้ยาก
ค่ะ
ถ้าเรารู้จักตัวเองจริงๆในพระเจ้าเนาะ
อืม
เราก็จะสามารถใช้ชีวิตได้อะ แล้วพระเจ้าก็ดูแลเราอยู่แล้ว
ใช่ค่ะพี่
ฉะนั้นชีวิตมันก็เป็นแบบนี้แหละครับ มันก็ต้องเข้าใจตัวเองไปเรื่อยๆ เจอโจทย์ของชีวิตปรับตัวไป แล้วก็เรียนรู้เติบโต
เรียนรู้ทุกวัน
ใช่ แม้เป็นผู้ใหญ่อย่างเราก็ตาม
ใช่ค่ะ ก็ต้องเรียนรู้วัยรุ่นอย่างพวกเรา
<laughs> วัยรุ่นอย่างเราก็ตาม
<chuckles>
<laughs> โอเค
ค่ะ
แล้วก็ทาง CBNThailand ของเรานะครับ ก็ยังคงมีรายการมากมายให้ได้ติดตามด้วยนะครับ น่าสนใจทั้งนั้นเลย อย่างสถานีนานาก็ติดตามชมได้สัปดาห์เว้นสัปดาห์เนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วก็ยังมีรายการคำอธิษฐาน อันเนี้ยพี่ฟังทุกเช้าอยู่แล้วชอบมากเป็นแฟนรายการนะฮะ
พี่เบสชอบใช่ไหม?
แล้วก็ยังมีรายการ Reset ซึ่งเป็นคำพยานชีวิตดีๆ
ใช่
ที่ทุกคนสามารถมาเรียนรู้ผ่านประสบการณ์ของคนอื่น
ค่ะ
ว่าเขาเติบโตขึ้นแล้วก็ผ่านพ้นช่วงอุปสรรคปัญหาของชีวิตมาได้ยังไงด้วย
ใช่แล้วค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็อีกเพียบเลยครับรายการเรา
ขอฝาก Helpline ไว้ด้วยค่ะ Helpline ของ ซี บี เอ็น นะคะที่จะให้ทุกท่านได้โทรเข้ามา
อืม
ขอคำปรึกษาขอกำลังใจไม่มีเพื่อนคุยก็สามารถโทรเข้ามาได้นะคะที่เบอร์
หรือรู้สึกห่วยๆก็โทรมาได้ไหม
ใช่ฉันห่วยจังเลยไม่มีใครเข้าใจฉันเลยโทรมาได้เลยค่ะที่ Helpline ซี บีเอ็น
มา
นะคะที่เบอร์ ศูนย์ สอง ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง เก้า ศูนย์ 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 สอง ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง เก้า ศูนย์ ศูนย์ นะคะไม่ว่าคุณจะรู้สึกยังไงก็โทรเข้ามาได้ระบายให้เราเรามีเพื่อนที่จะพร้อมรับฟังเนาะ
แน่นอน
ค่ะก็วันนี้อยากจะขอพี่เบสอธิษฐานเผื่อเอ่อ ใครก็ตามที่ยังมีความรู้สึก แบบนี้รู้สึกว่าเราไม่ได้เรื่องหรือว่าใครที่กำลังเริ่มจะมีความรู้สึกแบบนี้หรือว่าได้ยินคำพูดจากคนรอบข้างแล้วรู้สึกว่าหมดแรงที่จะไปต่อ
อืม
ค่ะ
<coughs> ยินดีครับ เนาะงั้นเราอธิษฐานด้วยกันนะครับ พระเจ้าที่รักเราอธิษฐานเผื่อ หลายๆหัวใจที่กำลังรู้สึกว่าตัวเองนั้นไร้ค่าแล้วก็ รู้สึกว่าตัวเองนั้นแย่แล้วก็ไม่คู่ควรกับหลายสิ่งหลายอย่างหรือแม้แต่จะบอกว่าชีวิตของตัวเองห่วยก็ตาม พระเจ้าสิ่งเหล่านี้เป็นแค่ความรู้สึกของมนุษย์ที่อ่อนแอคนหนึ่งที่อาจจะผ่านเข้ามาในชีวิตเราได้ในแต่ละช่วงเวลา ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องปกติของมนุษย์ที่อ่อนแอพระเจ้าที่รักแต่อย่าให้เราหลงเชื่อว่าสิ่งนั้นเป็นความจริง เพราะความจริงของพระองค์นั้นยิ่งใหญ่และเป็นความจริงที่พิสูจน์ต่อชีวิตเราเสมอ นั่นคือเรามีคุณค่าในสายพระเนตรของพระองค์ ไม่ว่าเราจะมีต้นทุนแบบไหนเป็นใครก็แล้วแต่กำลังเผชิญอยู่กับสถานการณ์แบบใดก็ตาม เรามีคุณค่าเสมอในสายพระเนตรของพระเจ้าเราเป็นลูกของพระองค์ พระเจ้าขอให้เรานั้นตระหนักแล้วก็สำนึกถึงคุณค่าเหล่านี้ออกมาจากชีวิตภายในลึกๆของเราให้เราเชื่อมั่นว่าพระเจ้ากำลังทำบางสิ่งเพื่อให้เราได้เรียนรู้เติบโต ทุกอุปสรรคปัญหาความท้าทายแรงกดดันล้วนนำมาซึ่งการผลักดันชีวิตของเราให้เติบโตและดีขึ้น พระเจ้าไม่มีใครจะเติบโตผ่านความสุขสบายคำชื่นชมหรือสิ่งต่างๆที่เราชอบในชีวิต แต่ในทางตรงกันข้ามเราเติบโตกับพระองค์ผ่านอุปสรรคปัญหาความท้าทายของชีวิตเสมอ พระเจ้าให้เรามองว่าสิ่งเหล่านี้เป็นเหมือนขนมหวานที่จะเข้ามาแล้วทำให้เราเองนั้นได้ชิมริมรสแล้วก็สามารถที่จะเติบโตไปต่อได้ด้วยกำลังของพระเจ้าหากวันนี้ใครกำลังท้อใจขอให้เขามีกำลังใจขึ้นในพระองค์หากเขากำลังรู้สึกหดหู่ห่อเหี่ยวหรือรู้สึกว่าตัวเองนั้นห่วยมากเหลือเกินขอพระเจ้าเป็นกำลังและทำให้เขามีกำลังใจขึ้นโดยความจริงของพระเจ้าอย่าให้เราพึ่งพากำลังของตัวเองซึ่งมีอย่างจำกัดแล้วไม่ได้พาเราไปไหนแต่ให้เราพึ่งพากำลังของพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะช่วยให้เรามีกำลังอย่างอัศจรรย์ที่เราจะก้าวพ้นสายตามุมมองแบบโลกนี้ไปสู่มุมมองฝ่ายวิญญาณแบบที่พระเจ้าอยากให้เรามี พระเจ้าข้าพระองค์อธิษฐานเผื่อทุกหัวใจและทุกชีวิตที่กำลังเผชิญสิ่งต่างๆเหล่านี้อยู่ให้เขาเองนั้นได้มีกำลังใจขึ้นในเวลานี้และได้เติบโตขึ้นอย่างงดงามไปสู่ความไพบูลย์ของพระองค์ด้วย อธิษฐานฝากทุกคนไว้กับพระองค์ในนามพระเยซูคริสต์เจ้า
เอเมน
เอเมน
วันนี้ขอบคุณพี่เบสมากๆนะคะได้รับพระพรมากๆแล้วเชื่อว่าผู้ชมทุกท่านก็ได้รับพระพรเช่นกันนะคะ
<laughs> ยินดีมากครับ
ค่ะก็กลับมาพบกับรายการสถานีนานาได้ใหม่ในครั้งหน้านะคะสำหรับวันนี้พระเจ้าอวยพรนะคะสวัสดีค่ะ
พระเจ้าอวยพรนะครับ